miami ฮะ miami บางปู พอตรงนี้มันมีตลาดนะ เห็นมีร่มขาวๆ เต็นท์ขาวๆ วางเยอะแยะข้างหน้านั้นน่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูว่ามีอะไรขายบ้างก่อนกลับบ้านนะ ไป ตรงนี้เป็นโกดังที่ขายของญี่ปุ่นนะ มือสอง มือหนึ่งเขาบอกว่ามีด้วยนะ แต่เมื่อกี้เดินเข้าไปแบบ เฮ้ย ของมือสองเยอะมากเลย บางร้านขายเป็นกิโลอย่างงง นะ เหมือนแบบไปเหมาของที่ใช้ไม่ได้แล้วจากญี่ปุ่นมาอะไรอย่างเงี้ย เออ แปลกดีเหมือนกันนะ ก็นี่ตรงนี้คือเต็นท์ที่เราเห็นตอนที่เราขับรถมา มาดูกันว่าเขาขายอะไรบ้าง ยังตั้งร้านกันไม่ค่อยเสร็จนะ อ๋อ ก็คือเป็นตลาดนัด เป็นแบบว่าตลาดนัด
บาทจ้าเลือกเลยจ้า
คือช่วงโควิดรอบที่แล้วเนี่ย ตลาดตรงนี้ก็คือหายไปทีหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกลับมาละนะ สถานการณ์ก็เหมือนดีขึ้นเนาะ ฮะ กลับมาขายกันเหมือนเดิม
เนี่ยร้านเมื่อกี้ลูกเนี่ยเขามาแจกแม่ร้านนี้แจกกันล่อ
ได้แค่ครั้งสองครั้งไม่ผ่านละ
มีไปสั่งทุกร้านด้วยสี่อัน
ไม่หยิบมาเลยดิ
ก็ข้างหน้ามีขายอาหารเยอะแยะเลยนะ มีร้านคนละครึ่งด้วย แล้วก็ร้านที่ไม่ไม่ได้รับเนาะ รับเงินสดปกติ หลายร้านเลย ใครอยู่แถวนี้ก็น่าสนใจที่จะมาเดินเที่ยวนะ อันนี้คือตลาดนัดตรง miami บางปู นะฮะ ก็มีหลายอย่าง ของกินเยอะดีข้างหน้า miami บางปูอะครับ ถ้าเราเดินมาด้านหลังแล้วก็เลาะขวาเนี่ย มันจะเป็นถนนเส้นยาวเลย ข้างซ้ายจะเป็นพวกคอนโดนะ แล้วก็ตรงไปเป็นทะเล ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยขับรถมาจอดริมทะเล แล้วก็เดินไปดูทะเลทีหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้ก็จะลองเดิน เดินไปทะเลนะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย แล้วเดี๋ยวก็ซื้ออะไรกลับบ้านนิดหน่อย แล้วก็กลับไปพักผ่อนละ งานงานไฟที่ เอ่อ เมืองโบราณนะ มันก็ยังมี มีอยู่ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาเลยนะครับ เผื่อใครที่อยากจะมาดูนะ ก็ไม่ต้องรีบ ก็มาดูได้ยาวๆถึงวันที่ สิบสอง แต่ว่าผมดูใน เอ่อ รายละเอียดแล้ว เขาบอกว่าจะมีวันเนี้ยวันที่ห้าเนี่ย กับวันพรุ่งนี้วันที่หกเนี่ย ที่เป็นมีพลุด้วย ก็วันนี้เหนื่อยละ เพราะว่ามาตั้งแต่กลางวันก่อนเที่ยง แล้วเดี๋ยวกะว่าจะไปซื้อตั๋วออนไลน์ แล้วก็มาใหม่พรุ่งนี้ มาเย็นๆเลย มาดูไฟแล้วก็ไปดูพลุ เดี๋ยวลองชวนพ่อดูแล้วกันว่าจะมาด้วยกันไหมนะ หรืออาจจะไม่มาเดี๋ยวดูก่อนว่าเหนื่อยมากป่ะ วันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์ แต่พรุ่งนี้ยังเป็นวันหยุดอยู่นะ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเดินไปทะเลด้านหน้า ไกลอยู่พอสมควรนะเนี่ย <laughs> แดดร้อน ค่อยๆเดินไปนะฮะ จริงๆควรต้องขับรถมานะ ไม่เป็นไร เดินออกกำลังกาย นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แดดส่องหน้าแบบจ้ามากเลย อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ฟุตบาทเนี่ยเดินไม่ได้เลยดูดิ เห็นไหม คือแบบมันตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำนะ ต้องต้องลงมาเดินที่ถนนเนี่ย แต่ยังดีที่ที่ถนนเขากว้างนะ เขามีเลนจักรยาน <laughs> รถมาอย่างเร็ว หลบนะ อ่า นะฮะ ข้างในนะก็ยังเป็นคอนโดอีกนะ โห นี่คอนโดมีถึงเบอร์แปดสิบสองเลยอ่ะ มีเป็นร้อยตึก ตึกหนึ่งนี่ผมว่ามีมากกว่าสี่สิบห้องแน่เลย ผมมีเป็นพันห้องเลยนะ คอนโดริมทะเลตรงเนี้ย อืม ที่มันเยอะนะ นะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เขา แต่ว่ายังไม่ได้สร้างคอนโดนะ เออ เราเดินไปเรื่อยๆเหมือนเดินออกกำลังกาย คือจังหวัดนี้นะเป็นจังหวัดที่มีที่เยอะมากนะสมุทรปราการนะ เป็นจังหวัดที่ใหญ่ นะฮะ แล้วก็มีหลายโซนมีทั้งโซนที่เป็นอุตสาหกรรมแล้วก็ โซนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีอยู่สองฝั่งด้วย ฝั่ง ฝั่งธนบุรีนะที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือแถวๆบ้านผม แล้วก็ฝั่งที่ข้ามแม่น้ำมาก็คือฝั่งเนี้ย ฝั่งบางปูเนี่ยนะฮะ เนี่ยเราใกล้จะถึงละข้างหน้าเนี่ย เห็นมีรถเข้าไปจอดเยอะแยะเลยเราคงไป เดินดูบรรยากาศริมทะเลเดี๋ยวเราไปดูกัน ทางแล้วมันจะเป็นแบบว่าที่ก่อสร้างนะ แต่ว่าทางนี้มันจะเดินไปได้ออกทะเล เดี๋ยวพาเดินไปดู ครั้งที่แล้วเดินมามันก็เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะ อืมตรงนี้ไม่รู้สร้างอะไร เสาใหญ่เบ้อเร่อเลยสร้างคอนโดอีกมั้ง อึ๊บ ทางเดินลำบาก <laughs> เป็นอย่างนี้ เหมือนเป็นที่รกร้าง นะแล้วก็รูเนี้ยออกทะเลได้ไปดูทะเลกัน ถึงแล้ว นี่คือทะเล ถึงแล้วทะเล เห็นทะเลด้านหลังไหม มีเรือนะ นะ ตรงนี้ก็มี คน นั่ง เยอะแยะเลยนะ <laughs> นั่นที่มีแดดนะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพอแดดร่มแล้วบรรยากาศน่าจะดีลมน่าจะเย็นก็มาจับจองที่กันเดี๋ยว